สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีที่ดินแปลงเล็กใกล้ตัวจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าใกล้ตัวเมืองเลยนะครับท่านผู้ชมที่ดินตรงนี้ห่างจากตัวเมืองจังหวัดของเราเนี่ย5 กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ถือว่าอยู่ใน ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับเหมาะที่จะ เป็นที่ดินนะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านหรือว่าจะทำสวนทำเกษตรหรือว่าทำโฮมสเตย์ก็สามารถทำได้นะครับวิวตรงนี้ไม่มีวิวเขานะฮะเป็นนาล้วนๆ ดูแล้วสะอาดตาครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าชาวบ้านเนี่ยอย่างคนพื้นที่แบบผมเนี่ยจะเรียกพื้นที่โซนนี้ว่าบ้านบางกุ้งนะครับห่างตัวเมือง5 กิโลเมตรในเรื่องของการเดินทางเนี่ย ดีนะครับเพราะว่าเป็นถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตไม่โดนลูกรังไม่โดนฝุ่นนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงทางด้านหน้าของท่านผู้ชมทางด้านนี้นะครับ ขนาดของแปลงพื้นที่เป็นแปลงเล็กครับ แบ่งออกด้วยกันเนี่ยเป็น2แปลงนะครับ แปลงที่1นะครับจะมีพื้นที่เนี่ย2ไร่3งาน82ตารางวาครับท่านผู้ชม แล้วก็แปลงที่2 3ไร่69ตารางวา ก็ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือลักษณะเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตในแต่ละแปลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามต่อกันลงมาในเรื่องของรายละเอียดครับ สำหรับแนวขอบเขตที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่บนทางสาธารณะซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับความกว้างในโดยประมาณ 5-6 เมตรรถสามารถที่จะสวนเลนได้นะครับ ทางด้านหน้านะครับจะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะมีทั้งน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ต ทางสาธารณะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะสามารถเข้าไปปลายนาตากายายก็ได้นะครับหรือว่าจะไปออกถนนเส้น 333 ก็สามารถออกได้นะฮะแนวคันเขตแปลงที่1นะครับท่านผู้ชมจะเริ่มจากแนวต้นตาลนะครับแล้วก็มาตรงนี้ผมตรงที่ลูกศรปักนะครับ โดยประมาณนะครับท่านผู้ชมแต่ละแปลงเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตก ซึ่งตลอดแนวความยาวทั้ง2แปลงนะครับจะอยู่ที่ 40 เมตรลักษณะของแปลงเนี่ยจะเท่ากันนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศใต้ซึ่งทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวแต่ละแปลงนะครับจะอยู่ที่โดยประมาณ120 เมตรลักษณะเนี่ยจะเท่ากันนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับผมก็จะยึดทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของท้ายแปลงที่ดินก็จะเท่ากันครับท่านผู้ชมแต่ละแปลงแต่ละล็อกจะอยู่ที่ 40 เมตรนะฮะ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับตลอดแนวความยาวนะครับจนขึ้นมาถึงแนวต้นตาลทางด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวแต่ละแปลงแต่ละล็อกนะครับ120 เมตรเท่ากันครับ ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าย้ำกันอีกสักครั้งนะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยผ่านบริเวณของหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนสามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะฮะแล้วก็ดูจากสภาพของแปลงที่ดินนะครับก็ถือว่าไม่ต่ำจากถนนถ้าจะขุดสระเอามาถมทางด้านหน้าหรือว่าจะขุดทางด้านหน้าไปถมทางด้านหลังนี่ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้นะครับหรือว่าปลูกบ้านทำรีสอร์ทได้นะฮะ พื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่ที่ต้อง อย่างผมเนี่ยเป็นชาวบ้านนะครับเป็นชาวบ้านโซนนี้ก็ต้องบอกว่า การันตีในเรื่องของน้ำที่ดีดินที่ดีนะครับนาเนี่ยแล้วแต่ความสามารถเลยครับท่านผู้ชมสามารถทำได้ถึงปีละ 2-3 ครั้งนะฮะ ก็ดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชมตามภาพเลยครับ ข้าวเขียวสวยนะฮะ แล้วทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าคลองขุนหมานะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังพัฒนานะครับให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะฮะถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าถัดจากคลองขุนหมาขึ้นไปเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขาก็จะดึงน้ำเข้ามาที่คลองขุนหมาเนี่ยเพื่อการเกษตรนะครับกับพื้นที่โซนนี้ดินดีแล้วก็น้ำดีนะครับ สามารถที่จะไปออกกำลังกายได้นะฮะสำหรับใครที่ปลูกบ้านตรงนี้แล้วก็ไปออกกำลังกายปั่นจักรยานพื้นที่โซนตรงนี้นะครับเขาก็พัฒนาให้เป็น เขาเรียกอะไรเส้นทางจักรยานนะครับของจังหวัดอุทัยนะฮะ ห่างจากรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นโฮมสเตย์ปลายนาตากระยายนะครับ ในเรื่องของการบริการนี่ก็ต้องให้เขาเลยสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถาน เป็น รู้จักกันนะครับ แล้วก็นิสัยดีเป็นคนคุ้นเคยเป็นคนพื้นที่ห่างจากแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ500 เมตรเท่านั้นนะฮะ ห่างจากถนนเส้น 333 ครับท่านผู้ชมลงเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของหน้าแปลงที่ดินก็จะมีบ้านคนอยู่อาศัยนะฮะ ตลอดแนวความยาวนะครับท่านผู้ชมของแปลงที่ดินนะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งแต่ละล็อกหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่ 40 เมตรนะฮะ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ 5 กิโลเมตรนะครับ หรือว่าจะเป็น บึงนะครับ บึงเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น สถานที่ออกกำลังกายของคนจังหวัดอุทัยธานีนะครับ จากบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากกรุงเทพนะครับ 190 กิโลนะฮะซึ่งตรงนี้มีรถโดยสารนะครับ ถ้าท่านผู้ชมแบบว่าไม่สะดวกในเรื่องของรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถที่จะนั่งรถนะครับจากกรุงเทพนะฮะมาถึงตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็มาแปลงที่ดินได้นะฮะ ห่างจากวัดท่าซุงนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำของเรานี่แหละนะฮะ 16 กิโลเมตรนะครับ สำหรับแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดนี้สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันครั้งหน้า ฝากไว้ด้วยครับกับที่ดินใกล้ตัวเมืองนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็ก สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะฮะ เอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ